จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆที่คุณเตรียมไว้มอบให้กับผู้โชคดีด้วยแต่เรายังไม่มีผู้โชคดีเลยฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจับผู้โชคดีกันเลย
ใช่ค่ะ อ่า ได้เลยค่ะ
ได้ไหมคะคุณเบลล่า
ได้ค่ะ
5 ท่านนะคะที่จะเป็นผู้โชคดีในวันนี้นะคะที่จะได้รับของที่ระลึกที่คุณเตรียมเองกับมือเลย
ค่ะ ใช่ค่ะกับทาง CocoLove ค่ะ
คุณจัดวางทุกอย่างด้วยหัวใจของคุณ
ใส่ใจ ใส่ใจลงไป
ใส่ใจลงไปใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณเบลล่านะคะจับผู้โชคดี
ค่ะ
ที่จริงๆแล้วข้างในนี้เนี่ยก็คือคนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็ทิ้งเบอร์ทิ้งชื่อกันเอาไว้5ท่านจะเป็นใคร
จะเป็นตากล้องล้วนเหมือนเดิมหรือเปล่า
ครั้งเหมือนครั้งที่แล้ว ครั้งนี้อาจจะเป็น คนที่ไม่ได้ถือกล้องบ้าง ถือป้ายคุณเบลล่า นี่เฮ้ยมีป้ายคู่ผมด้วย
อุ้ย
ขอบคุณครับ
คู่หูคู่ love เขาเขียน
ขอกลับบ้าน ขอกลับบ้านครับ
คู่หูคู่ love CocoLove น่ารักมาก
เอาไปตั้งบนหัวนอน
จับมาครบแล้วค่ะห้าท่าน
มา ท่านแรกค่ะ ท่านแรกเป็นผู้หญิง น่าจะเป็นแฟนคลับคุณ
อ่าฮะ
ชื่อคุณ พี่แตนคุณพี่แตนอยู่ไหนคะ คุณพี่แตนเบอร์ลงท้ายด้วยเบอร์ลงท้าย4ตัวคือ1273หรือเปล่าคะพี่แตนพี่แตน1273หรือเปล่าถูกต้องค่ะ
เชิญค่ะ และคนที่สองค่ะ
คนที่สองนะคะชื่อคุณ
ดิฉันก่อนดิฉันก่อนดิฉันก่อนดิฉันก็มี
ได้สิได้แล้วคุณ
เป็นพี่เหมือนกัน
เมื่อกี้มีพี่แตนแล้วเมื่อกี้มีพี่แตนแล้วคุณพี่อะไรคะ
ใครที่เขียนพี่ อันนี้ชื่อคุณพิดาค่ะ ลงท้ายด้วย11ค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วนี่ไม่มีใครจับกล้องเลยพี่แตนพี่ดา
อ่า
ไม่มีใครจับกล้องเลยทุกคนคือพยุงตัวเองกันอยู่ใช่ไหม โอเค ต่อไป อันนี้เขาไม่ได้เขียนว่าพี่
อ่า
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่หรือเปล่าคุณ ธีรพร ถือกล้องแล้วถือกล้องแล้ว เบอร์ลงท้าย4564ป่ะคะถูกต้อง
ยินดีด้วย ต่อด้วยคุณ เอาเบอร์ลงท้ายก่อนดีกว่า51ใครเบอร์ลงท้าย51บ้าง
ทั้งงานค่ะคุณเบลล่า ถ้า51เนี่ยน่าจะทั้งงานรวมถึงดิฉันด้วย
คุณธัญลักษณ์ค่ะ
เอา
น้องซอซีค่ะ
คุณธัญลักษณ์อยู่ไหนคะ อยู่นี่น้องสาว และคนสุดท้าย เมื่อกี้มีพี่อะไรบ้างนะ
พี่แตนพี่ดา
พี่แตนพี่ดามาอีกพี่หนึ่งแล้ว
อ่า
พี่แดงอ่ะพี่แดง เบอร์ลงท้าย5180นะคะ ใช่ไหมคะ5180ว่าพี่แดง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 อยู่กับพวกเราก่อนพี่แดง มัวแต่ดีใจไม่ใช่เบอร์ตัวเองละฮาเลยนะ5180นะคะพี่แดง อ่ะถูกต้องและนี่คือผู้โชคดีทั้ง5ท่านนะคะเดี๋ยวให้ทั้ง5ท่านเนี่ยมารอทีมงานอยู่ข้างเวทีก่อนเอาล่ะ
ใช่
เดี๋ยวให้ทีมงานเขาเคลียร์พื้นที่กันสักนิดนึงแล้วผู้โชคดีพร้อมยังจ้าคุณแม่
ค่ะ อย่าเรียกแม่ให้เรียกพี่เขาเขียนมาว่าพี่ดา
พี่ดา
ใช่
แต่พี่ดาอายุเท่าพี่ลงเลย จะไม่ให้เรียกแม่ได้อย่างไร
ยัง at heart
พี่ดาไม่ถึงพี่ลง ก็ใกล้ๆแล้วล่ะก็ไม่ได้หนีกว่ากันเยอะพี่ดาโอเค
ค่ะ
ขอเรียนเชิญนะคะผู้โชคดีทั้ง5ท่านบนเวทีเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เอาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้โชคดีหน่อยเร็ว และเดี๋ยวจะให้นะเบลล่ามอบของที่ระลึกเดี๋ยวเรียนยืนเรียงกันเลยใครมาก่อนได้ประกบเบลล่าก่อน มาเชิญค่ะเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ มา ทั้ง5ท่านนะคะเดี๋ยว ได้รับของที่ระลึกจากเบลล่าเดี๋ยวให้ทีมงานเอาของให้เบลล่าได้เลย เอาของให้เบลล่าได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปที่ระลึกร่วมกันค่ะมอบของก่อนเนาะ เชิญเลยค่ะ ยืนข้างหน้าเลยค่ะยืนข้างหน้าเลยค่ะเดี๋ยวตกกล้องค่ะเดี๋ยวตกเฟรมค่ะ ชิดๆกันหน่อยจ้าด้านหน้าจ้าโอ้ใส่เสื้อมาธีมเดียวกันเลยเนาะ มองกล้องค่ะทุกคนมองกล้องค่ะยิ้มค่ะ mini heart กันซะหน่อยค่ะ mini heart ตั้งนิดหนึ่ง สวยมากค่ะสวยมากค่ะแม่ดาสวยมากค่ะ พี่ดา ห้ามเรียกแม่ เรียกพี่ดา พี่ดาเพื่อนพี่ลง ได้ไหม จะได้มีนามสกุลด้วยขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะขอบคุณพี่ดามาก
หมดนะใครเรียกพี่ดาใครเรียกว่าป้าต้องตบปากเท่าอายุ
โอ้โหตบทั้งวันเลยนะเนี่ยไม่ได้โหดมากใครเรียกว่าป้าต้องตบปากเท่า